สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากนะคะกิ๊บเคยเปิดตัวชุดแข่งนะคะของ VNL 2021 ไปแล้วเนาะตอนนั้นทุกคนก็จะจำได้ว่าตอนที่เราเปิดตัวชุดแข่ง VNL ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะชุดแข่งของเราก็จะมี3สีคือ เหลือง น้ำเงินและเขียวมิ้นท์ค่ะใช่ไหมทุกคนจำ ตอนที่ เราเปิดตัวชุดแข่งคราวที่แล้วไปได้แล้วเนาะว่ามันจะมี3สีอย่างที่บอกกันนะคะ วันนี้นะคะกิ๊บก็จะมา แจ้งข่าวกับทุกคนค่ะว่าตอนนี้นะคะชุดแข่งขัน VNL ของเรานะคะจะมีการเปลี่ยนสีค่ะตอนนี้นะคะชุดแข่งขันของเรานะคะ จะเปลี่ยนสีนะคะก็คือสีที่ยังคงไว้เหมือนเดิมก็คือเขียวมิ้นท์ค่ะ เขียวมิ้นท์เรายังใช้อยู่เหมือนเดิมนะคะอย่างที่ Transport ได้เปิดตัวชุดแข่งไปแล้วเนาะ สีต่อมาที่ยังใช้อยู่เหมือนเดิมก็คือสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคนและสีที่เราจะเปลี่ยนในครั้งนี้นะคะก็คือสีเหลืองค่ะสีเหลืองเราจะไม่ได้ใช้แล้วนะคะก็จะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสี ขาวค่ะ เราจะเปลี่ยนสีเสื้อแข่งจากสีเหลืองเป็นสีขาวนะคะวันนี้นะคะไปรับชุดแข่งมาแล้วก็เลยมาแจ้งข่าวให้กับแฟนๆได้รู้กันเนาะเผื่อบางคนสั่งสีเหลืองไปแล้วนะคะต้อง ขออภัยแฟนคลับที่สั่งเสื้อแข่งสีเหลืองไปแล้วด้วยนะคะเพราะว่า ทาง FIVB นะคะเพิ่ง ยื่นเรื่องกลับมาที่ไทยว่าให้เปลี่ยนจากสีเหลืองนะคะเป็นสีขาวค่ะเพราะว่า ปีนี้ก็เพิ่งออกกฎใหม่นะคะว่าทุกทีมนะคะต้องมีเสื้อแข่งสีขาว 75% ค่ะเราก็เลยต้องเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาวนะทุกคนวันนี้วิลาก็เลยต้องรีบมา แจ้งข่าวให้กับแฟนๆได้รับรู้กันเพราะว่าหลายคนสั่งสีเหลืองไปรอเชียร์เนาะสั่งกันใหม่ทุกคนสีขาวสีขาวตอนนี้สีขาวมาแล้ว เปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะก็ใครอยากรู้เหตุผลก็ส่งไปถามที่ FIVB ได้เลยนะคะกิ๊บก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องแจ้งให้เปลี่ยนเป็นสีขาวด้วยเนาะไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าปีก่อนๆเราก็ไม่มีสีขาวนะแต่ปีนี้เขาเพิ่งแจ้งมาใหม่เนาะสดๆร้อนๆเลยแล้วก็ทางแกรนด์สปอร์ตเพิ่งแจ้งมาเหมือนกันแล้วก็เพิ่งให้เสื้อแข่งมาก็เลย รีบมาแจ้งข่าวให้กับแฟนๆของเราได้ รับรู้กันค่ะว่าตอนนี้เสื้อแข่งเราจะเปลี่ยนเป็น สีขาวนะคะทุกคนดู นี่เลย เสื้อแข่งเราจะเป็นสีขาวตัวนี้นะคะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม FIVB ถึงต้องให้ใช้สีขาว 75% เราก็เลยต้องเปลี่ยนกันแบบ ไฟแลบมากเพราะตอนแรกเราก็ส่งยืนยันที่3สีนั้นไปแล้วนะคะ ก็เลยมาแจ้งข่าวให้กับทุกคน ทราบกันค่ะ ในส่วนของกางเกงนะคะก็ยังเป็นสีดำเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็เป็นลาย ปีกนกอินทรีที่เข้ากับเสื้อของเสื้อแข่งอะนะคะ ทุกคนก็ยังคงเลือกสีดำเพราะว่า นักกีฬายังแบบใจไม่ด้านพอที่จะใส่สีแดงสีน้ำเงินอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยมีนะคะปีก่อนๆถ้าใครจำได้เราเคยใส่กางเกงแข่งสีน้ำเงินแล้วคราวเนี้ย มันก็จะแบบเห็นรูปทรงของกางเกงในเราอะทุกคนคือเวลาฝรั่งเขาใส่สีน้ำเงินหรือสีแดงอะเขาก็จะใส่จีสติงใช่ไหมนึกออกไหมจีสติงกางเกงในที่แบบเข้าไปในง่ามก้นอะ มันก็จะไม่เห็นรอยขอบกางเกงในอะมันก็จะดูไม่โป๊ไม่ตลกอะมันก็จะดูสวยเป็นก้นแบบเนียนๆแต่พอเรามาใส่อะแล้วคนไทยอะส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ใส่จีสติงอะก็จะใส่กางเกงในแบบมีขอบอะค่ะพอใส่ไปสีน้ำเงินมันก็จะเห็นเป็นรูปกางเกงในเห็นเป็นรูปเปียกเหงื่อแล้วเราก็รู้สึกเขินอายกันเองด้วยความที่เราเป็นคนไทยด้วยแหละถ้าเราแบบ เป็นฝรั่งแบบไม่ได้สนใจอะไรอะไรเงี้ยเราอาจจะกล้าเนาะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะแบบ พอบอกให้ใส่กางเกงแข่งสีน้ำเงินทุกคนก็จะเขินอายแล้วก็จะแบบคอยแบบรู้สึกกังวลกับก้นอะไรอย่างเงี้ยกับขอบกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยยังโหวตว่าจะขอเป็นกางเกงสีดำไว้ก่อนเพราะอย่างน้อยมันก็ซ่อนรูปซ่อนรอยซ่อนทุกอย่างมากกว่าสีดำเอ้ยมากกว่าสีน้ำเงินกับสีแดงค่ะก็เลยยังเป็นกางเกงแข่งสีดำอยู่นะคะต้องบอกว่า ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงยังต้องใส่กางเกงแข่งสีดำอะนะ มันซ่อนรูปทุกคนมันซ่อนรูป ตูดอัน เป็นกะละมังของพวกเราก็จะ เห็นใหญ่ลงมาหน่อยนึงน้อยนึงก็เอาแต่ฝรั่งเขาก็คงไม่ค่อยแคร์เขาใส่สีน้ำเงินเขาใส่สีแดง แล้วเขาก็ใส่จีสติงแล้วเวลาเราเคยลองใส่จีสติงอ่ะมันก็เหมือนอะไรมันคาอยู่ที่ก้นนะอันนี้บอกตรงนะมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงคือเราคงไม่ชินกับการใส่จีสติงเราก็ยังชินกับการใส่กางเกงในแบบธรรมดาของเราหลายคนบอกว่าทุกวันนี้มีกางเกงในแบบไร้ขอบแล้ววิลาก็ลองมาใส่นะแบบไร้ขอบอ่ะ มันก็ไม่เห็นขอบแหละแต่มันก็จะเห็นเป็นรอยเหงื่อที่ไหลเปียกอ่ะแล้วเราก็ไม่มั่นใจกันไปเองนั่นแหละส่วนใหญ่ พอเขาแจกสีอื่นมาทุกคนก็จะโหวตใส่แต่สีดำอ่ะทุกคนก็เลยกางเกงแข่งก็เป็นสีดำละกัน แล้วปีนี้เขาก็ทำสีดำให้เราหมดเลยเพราะว่าแจกสีอื่นมาเราก็ไม่ค่อยใส่กัน นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่กางเกงแข่งเป็นสีดำค่ะทุกคน ก็ในความเป็นหญิงไทยเนาะเรายังไม่หญิงไทยใจงามแล้วกันไม่ใช่หญิงไทยใจกล้าเราก็ยัง เลือกแบบที่จะถามความรู้สึกของพวกเรากันเองเนาะว่าใครจะใส่สีอะไรยังไงก็สรุปทุกคนก็เลือกสีดำอ่ะกางเกงอ่ะนะก็เลยเป็นกางเกงสีดำเหมือนเดิมค่ะแต่ก็จะต่างกันที่ลวดลายแค่นั้นเองเนาะ ส่วนเสื้อก็อย่างที่บอกค่ะก็ ต้องรีบเปลี่ยนแบบกระทันหันนะคะวิลาก็เลยรีบมาทำคลิปแจ้งให้กับแฟนๆได้ทราบกันเพราะว่าหลายคนก็ได้ติดตามคลิปที่เปิดตัวชุดแข่งไปแล้วก็จะเข้าใจว่าเป็นสีเหลืองเนาะเดี๋ยวจะตกใจกันว่าอ้าว ตอนนั้นบอกว่าเป็นสีเหลืองทำไมเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะก็ FIVB เขาแจ้งกลับมาว่า ทุกทีมต้องมีสีขาว 75% เราเลยต้องเปลี่ยนแบบรวดเร็วทันใจมากนะคะก็ ต้องขอบคุณแกนสปอร์ตที่เปลี่ยนให้เราได้ทันด้วยเนาะ อ่ะ เดี๋ยว เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ได้ชุดมาแล้วขอตัวไปจัดกระเป๋าไปเตรียมไปแข่งก่อนนะคะบ๊ายบาย ก็ต้องขอประทานอภัยแฟนๆที่สั่งซื้อสีเหลืองไปแล้วด้วยนะคะถ้าจะให้ดีก็สั่งซื้อสีขาวอีกสีหนึ่งนะคะใส่ได้เนาะหลายๆตัว แต่เห็นบอกว่าถ้าแข่งในเอเชียสามารถใส่สีเหลืองได้นะคะก็รอติดตามต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับวิลาพาทัวร์กด Subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปต่อๆไปค่ะแต่ก็คงแบบ ไม่ได้ลงทีๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะทุกคนเพราะว่าหลังจากนี้ก็คงต้องโฟกัสกับการเดินทางการแข่งค่ะ ยังไงก็จะพยายาม ลงได้เรื่อยๆถ้าเกิดมีเวลาแล้วกันเนาะตอนนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย